แต่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็นับจากตรงนี้ก็อีก สอง เดือนข้างหน้านี้แล้วครับประเทศไทยเราครับโดยจังหวัดบุรีรัมย์ครับจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน World Superbike Championship ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะครับ พูดถึง World Superbike Championship สองพันสิบห้า ของประเทศไทยเราจะได้จัดเป็นสนามที่สองนะครับการแข่งขันตลอดทั้งปี สองพันสิบห้า เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสี่ สนามใน สิบสอง ประเทศครับไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพเป็นครั้งแรกแล้วก็จะเป็นการแข่งขันในสนามที่สองนะครับถือเป็นรายการระดับ World Series รายการแรกในประเทศไทยของเราเลยทีเดียวครับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่นะครับและที่เห็นอยู่นี่นะครับก็จะเป็น นี่ครับขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่คือรถของฟิล์มรัฐภาคย์วิไลโรจน์ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยหมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหมายเลขที่ฟิล์มใช้ลงแข่งขันเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ในปีนี้ครับฟิล์มรัฐภาคย์ซึ่งจะลงแข่งขันเช่นเดิมนะครับจะเปลี่ยนจากหมายเลขสิบสี่เป็นหมายเลขเก้าอย่างที่เห็นนี่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนอกจากนั้นเลขเก้านี่คืออันดับที่เขาได้เป็นอันดับ overall ที่เขาทำได้เมื่อปีก่อนอีกด้วยนะครับนอกเหนือจากฟิล์มแล้วนะครับก็ยังมีนักบิดของไทยเราอีกสี่คนที่จะมีโอกาสเข้าแข่งขันนะครับโดย World Superbike Championship สนามที่สองที่บ้านเรานะครับจะแข่งขันสองประเภทครับตามขนาดเครื่องยนต์นั่นก็คือ Superbike หนึ่งพัน ซีซี และ Super Sport หกร้อย ซีซี แล้วก็มอบสิทธิ์ wild card ให้กับนักบิดไทยจากทีม Yamaha สองคนและ Honda อีกสองคนลงแข่งขันในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี ครับซึ่งรุ่นนี้เจ้าลิงน้อยฟิล์มรัฐภาคย์วิไลโรจน์นักแข่งขวัญใจชาวไทยเราจากทีม Core Motorsport Thailand นะครับก็จะลงแข่งขันด้วยครับ
นะครับ มันเป็นเรื่องที่อาจจะใหม่สำหรับสังคมไทย
พูดถึงการแข่งขัน
รายการที่ผมแข่งเนี่ยก็จะ
ใน
เชิญชวนสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
สนามที่สองเนี่ยนะครับไทยเราก็จะได้จัดในเดือนมีนาคมครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับโดยจะชิงชัยกันที่สนามช้าง International Circuit ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไทยเราถือเป็นชาติที่ ยี่สิบสี่ ครับที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในระดับโลกนี่นะครับและแน่นอนครับผู้ที่ไปชมไปเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักบิดไทยก็จะได้ฟังเสียงบิดกันบูนกระหึ่มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้สัมผัสความมันของกีฬาสองล้อชิงเจ้าความเร็วนี้อย่างใกล้ชิดตลอดทั้งสามวันครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนะครับคราวนี้เรามาดูโฉมหน้านักบิดของไทยเราห้าคนอย่างที่ได้พูดถึงไปแล้วนะครับฟิล์มรัฐภาคย์วิไลโรจน์นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือฟิล์มรัฐภาคย์วิไลโรจน์นะครับขยับไป นี่นะครับทาง ขวามือของผมถัดจากฟิล์มไปก็คือน้องชายของเขาครับคือรัฐพงศ์วิไลโรจน์และคนที่ขยับไปไกลสุดก็เป็นจักริดแสวงสวัสดิ์นะครับส่วนอีกสองคนที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับก็คือเดชาไกรศาสตร์และคนก็คือเฉลิมพลผลไม้นะครับนี่คือนักบิดไทยทั้งห้าคนที่จะลงแข่งขันครับก็จะเป็นตัวแทนจากทาง สองค่ายนะครับที่จะได้ลงแข่งขันด้วยนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่านักบิดไทยเราอย่างฟิล์มเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ที่บุกเบิกแล้วก็น่าจะทำผลงานได้ลุ้นเลยทีเดียวครับเราไปฟังเสียงของฟิล์มรัฐภาคย์กันครับ
รายการที่ผมแข่งเนี่ยก็จะเป็นตัวซูเปอร์สปอร์ตที่ผมแจ้งไปในช่วงแรกเนี่ยก็ ต้องเตรียมความพร้อมให้มาก ซึ่งทางคุณอาเนวินเองก็เข้าใจถึงตรงนี้ก็จะให้มีการฝึกซ้อมให้ได้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะ ไปคว้าชัยชนะอย่างที่คุณอาเนวินบอกครับ
ครับก็อย่างที่ทราบนะครับฟิล์มจาก Core Motorsport Thailand นะครับและ ทางจักริดกับรัฐพงศ์จากทีม Honda นะครับส่วนเดชากับเฉลิมพลก็จากทีม Yamaha ครับส่วนที่เห็นนี้ก็คือโปรแกรมที่ช่อง สาม ของเราจะถ่ายทอดสด World Superbike Championship สองพันสิบห้า นี้ครับโดยช่อง สาม Original ควบคู่กับช่อง สาม เอช ดี นะครับจะถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับในเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง นอกจากนั้นครับช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะครับก็จะถ่ายทอดสด สอง วันเลยครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นและวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถ่ายทอดสดเวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับสำหรับบัตรที่จะเข้าชมการแข่งขันรายการนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ทางเคาน์เตอร์สวิสหรือใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ก็เรียกว่าเป็นรายการใหญ่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนะครับสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ไปชมไปเชียร์เป็นกำลังใจให้นักบิดของไทยเราแล้วก็ยังมีนักบิดระดับโลกที่มาแข่งอีกมากมายทีเดียวนะครับยังมีหลายข่าวน่าสนใจครับติดตามในเจาะกีฬารอบวันครับ